โอ้ฮายโอมินาซังก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับช่องฟูลมานะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ในเกมแรมดังแม็กกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ในซีรีส์ซากุโรงิสายฟรยีนะครับผมก็ได้มาสองสกิลนะครับผมก็ถือว่าช้าพอสมควรนะเพราะว่าผมก็มีโปรเจกต์ไปทําตัวอื่นด้วยนะครับผมก็เรามาดูเดี่ยวกันว่าสองสกิลเนี่ยมีแบบว่าสกิลอะไรบ้างนะสำหรับของผมนะอ่า ผมเห็นเพื่อนๆนะไปไกลกว่าผมเยอะแล้วผมปอนแค่24เองนะก็จะมีเออนี่นะดอกพุ่งดังนะครับผมกับรับบอลจำชูนนะถ้าจะไม่ผิดนะอยู่ไหนว่านี่นะก็สองตะกิวนะผมก็ถือว่าสายฟรีนะก็ถือว่าทำแจ้มได้หลากหลายขึ้นนะคือแบบเล่นได้ง่ายขึ้นเองนะ ว่าคู่ต่อสู้าจาะทำน้ยาไน้ครับผมแล้วก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็จะมีเกมเพย์ให้ดูด้วยนะครับผมว่าเล่นยังไงนะ้วใส่ฟรีนะคือแบบเคยบอกว่าใส่ฟรีเล่นไม่ได้บางเกมเนี่ยเล่นได้นะครับผมนะอยู่ที่ใจนะครับผมก็ก่อนที่ไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ไว้นะแค่คนกดเนี่ยผมก็เป็นพู้สนับสนุนผมไปเทียบบรนล้นะ,ปะไปจะดูอะไรดีกว่า しょうするんだよ《だ!》 we 中途的。<music> <music> 消失。 yeah もダメなうだまた決めたぜ 勝利を呼ぶ男と呼びなさい レがあるか